ส่วนสำคัญในสถานการณ์ในตอนนี้ถ้าเห็นแก่ประโยชน์ของบ้านเมืองนะคะ
ครับ
จะต้องช่วยกันบอกประชาชนว่าให้ทุกคนเคารพกฎหมาย
ครับ
และรอฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะคนที่เป็นคนไปยื่นเองเนี่ย
อืม
อย่างพรรคฝ่ายค้านหรือแม้แต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยที่เป็นตัวตั้งตัวดีในการไปยื่นควรจะบอกกับพี่น้องประชาชนที่
ครับ
ไม่ได้รักพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ชอบพลเอกประยุทธ์ก็ควรจะต้องเตือนกันบอกว่า รอ
อ่า
ใช้เวลาไม่นานควรจะรออยู่ในที่ตั้งของตัวเองแล้วยอมรับกับคำวินิจฉัยของศาลแต่กลับกลายเป็นว่า พรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้เนี่ยอยู่ไม่เฉยค่ะ
ครับ
มีการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์แล้วก็พยายามจะเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออก
อืม
นะคะเมื่อวานนี้คุณหมอชลน่านศรีแก้วค่ะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรแถลงนะคะหลังจากที่มีคำแถลงของศาลรัฐธรรมนูญออกมาให้พลเอกประยุทธ์ยุติปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวคุณหมอชลน่านบอกขอชื่นชมในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ใช้ทั้งหลักนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์เพราะตำแหน่งนายกเป็นตำแหน่งสำคัญต่อชาติบ้านเมืองดังนั้นการหยุดปฏิบัติหน้าที่เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายแสดงว่าศาลรับในสิ่งที่มีข้อสงสัยว่าถ้าให้พลเอกประยุทธ์ทำหน้าที่ต่อไปจะสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติบ้านเมืองตามที่พรรคร่วมฝ่ายค้านร้องคุณหมอชลน่านบอกว่า อย่างไรก็ตาม สิ่งที่จะเป็นทางออกที่ดีกับประเทศชาติคือพลเอกประยุทธ์ควรประกาศลาออกเพื่อให้เข้าสู่กระบวนการสรรหาและเลือกนายกตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญโดยเร็วนะคะและยังบอกอีกว่า พวกเราก็คือทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยเห็นว่า พลเอกประยุทธ์ควรแสดงออกด้วยความรับผิดชอบเพราะความเป็นนายกยังติดตัวท่านอยู่แม้พลเอกประยุทธ์ไปนั่งในครม.เขาก็เรียกท่านว่านายกอยู่ ก็จะมีผลต่อการทำหน้าที่ของครม.ดังนั้นจึงขอเรียกร้องว่าอย่าไปทำคืออย่าไปทำในตำแหน่งที่รับอยู่ตอนนี้แม้จะไม่ผิดกฎหมายก็ตามคือทางพรรคร่วมฝ่ายค้านและพรรคเพื่อไทยมองว่าพลเอกประยุทธ์นั้นควรจะต้องลาออกอันนี้เป็นทางออกที่ดีที่สุดในมุมมองของพรรคเพื่อไทยนะคะไปฟังเสียงคุณหมอชลน่านศรีแก้วค่ะ
อืม
ท่านลาออกจะเข้าสู่กระบวนการการเลือกนายกได้อย่างรวดเร็วนะครับเราก็จะได้มีนายกคนใหม่มีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้ามาทำหน้าที่นั่นคือสิ่งที่เราต้องการนะครับและสำคัญที่สุดก็คือว่าได้ลด นะครับภาระหน้าที่ของศาลท่าน ถึงแม้ท่านเองจะแสดงจุดมุ่งหมายว่าท่านจะวินิจฉัยให้เร็วนะครับภายในเดือนกันยาเนี่ยนะครับแต่ถ้าพลเอกประยุทธ์ลาออกทุกอย่างก็จบศาลก็ไม่ต้องรับภาระ มันก็เป็นความสวยงามของบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนะครับและผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยจะชื่นชอบและให้กำลังใจ และช่วยกันผลักดันในประเด็นนี้ช่วงที่มีนายกรักษาการ พวกเราฐานะเป็นผู้ตรวจสอบ การทำงานของรัฐบาล เป็นฝ่ายค้านเราจะทำหน้าที่ให้ถึงที่สุดในการทำหน้าที่ในการตรวจสอบการทำหน้าที่นายกรักษาการ ของผู้ที่มารักษาการนะครับว่า สิ่งที่เขาทำนั้นชอบธรรมหรือไม่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองหรือไม่ใช้อำนาจหน้าที่ แม้ รัฐธรรมนูญจะไม่บัญญัติไว้นะครับว่าเป็นข้อห้ามเนี่ยท่านทำได้เต็มที่ในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการเนี่ยแต่หลายสิ่งหลายอย่างเราจะตรวจสอบว่าเหมาะสมหรือไม่อย่างไรศาลสั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่มีตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ นั่นก็เป็นไปตามตัวบทกฎหมายนะครับว่าทำได้ แต่ความชอบธรรมความสง่างามจิตสำนึกความรับผิดชอบ มันเหมาะสมหรือไม่เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่พลเอกประยุทธ์น่าจะพิจารณานะครับ ในมุมของพวกเรานะครับ ในมุมของพวกเราแม้กฎหมายจะไม่ได้มีข้อห้ามเนี่ย เราก็เรียกร้องว่าพลเอกประยุทธ์ควรแสดงออกซึ่งความรับผิดชอบ แสดงออกซึ่งความรับผิดชอบเพราะความเป็นนายกรัฐมนตรีของท่านยังติดตัวอยู่นะครับ ถ้าท่านไปนั่งอยู่ในคณะรัฐมนตรีในการประชุมเนี่ยทุกคนก็เรียกท่านว่าเป็นนายกอยู่ แม้ท่านจะแสดงออกในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแต่บทบาทความเป็นนายกของท่านมันอยู่ในตัวท่านเนี่ยมันก็จะมีผลต่อการ ทำหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีมันไม่สง่างามมันไม่เหมาะสมเราก็เรียกร้องว่าท่านอย่าได้ไปทำเลย
คุณหมอชลน่านเน้นเรื่องความสง่างาม
เรื่องความเหมาะสม
เรื่องความเหมาะสม
ความถูกต้อง
แต่ผมฟังแล้วก็อ่านในคำแถลงเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับมันมีหลายประเด็นที่มันดูขัดแย้งกันในตัวเอง อย่างเช่น ในตอนแรกเนี่ยนะครับบอกชื่นชมในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะอันนี้คุณผู้ชมฟังไว้นะฮะ คือชื่นชม แล้วถ้าวันหนึ่งเนี่ยนะอีกเดือนหนึ่งหรืออีกไม่รู้เท่าไหร่แล้วเมื่อศาลวินิจฉัยออกมาเนี่ยไม่ตรงใจท่านเนี่ย ท่านจะบอกว่าขอชื่นชมในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ตีความหรือวินิจฉัยให้พลเอกประยุทธ์ทำหน้าที่ต่อ ยังจะชื่นชมอยู่ไหม
ซึ่งมันเป็นแบบนี้มาตลอดไงคะ
มาตลอดไง
ถึงบอกไงว่าอะไรที่เป็นคุณเนี่ยก็จะขอบคุณ ว่าศาลเนี่ยทำหน้าที่ได้อย่างดีที่สุดแต่อะไรที่เป็นโทษเนี่ยไม่ยอมรับแถมยังด่าอีกนะคะ
ครับ สองเนี่ยนะเรื่องสถานภาพของพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
ยังเป็นนายกอยู่หรือไม่เป็นนายกอยู่อันนี้ก็สับสน นะผมก็ติดตามฟังข่าวฟังคำแถลงท่านอย่างตั้งผมก็สับสนอยู่ตกลงในมุมของพรรคฝ่ายค้านเนี่ยยังเป็นหรือไม่เป็นอย่างไง นะครับคุณหมอชลน่าน บอกว่า สถานภาพของพลเอกประยุทธ์นะ ขณะนี้ถือว่าพ้นนายกไปแล้ว
อืม
คือก็ตั้งแต่ เป็นนายกเถื่อนไง
อ๋อจากการตีความของพรรคฝ่ายค้าน
ใช่ไหมเขาก็ทำแคมเปญ คืนนี้เขาตีความกันเองว่าพ้นนายกไปแล้วเพราะฉะนั้นเลยเที่ยงคืนของวันที่24นะครับ 0.001 อะไรเนี่ยนะก็เป็นนายกเถื่อนแล้วนะในคำแถลงเมื่อวานก็ยังบอกเลยว่าเนี่ย ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเฉพาะตัวของพลเอกประยุทธ์คือพ้นจากตำแหน่งตั้งแต่ 24 น.ของวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมา
ไม่รอศาลหน่อยเหรอคะ
อันนี้คือสรุปแล้ว
ค่ะ
นะแต่พอมาอีกช่วงหนึ่งนะครับบอกว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยควรแสดงออกด้วยความรับผิดชอบเพราะความเป็นนายกยังติดตัวท่านอยู่
อืม
ตกลงเป็นหรือยังเป็นหรือยังไม่เป็นหรืออะไรยังไง นะงงไปหมดแล้วนะ แล้วก็ที่บอกว่าแม้พลเอกประยุทธ์ไปนั่งในครม.เขาก็เรียกนายกอยู่นะ เอาจริงๆนะ ไอ้คำเรียกคนน่ะ เรียกท่านนายกท่านรัฐมนตรีหรือผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรเงี้ยนะ
นี่ทุกวันนี้คนยังเรียกคุณทักษิณว่านายกอยู่เลย
ก็ทำไมคนของพรรคเพื่อไทยนะครับหรือกองเชียร์คุณทักษิณเรียกคุณทักษิณซึ่งสถานภาพหนึ่งคือถูกพิพากษาให้จำคุกแล้วเนี่ยนะเป็นนักโทษหนีคดียังเรียกท่านนายกท่านนายกอยู่เลย
อืม ใช
ไม่รู้สึกอะไรบ้างหรอเนี่ยพอพูดแบบนี้ปุ๊บมีคนเข้ามาด่านะที่ผมพูดเรื่องจริงเนี่ยปุ๊บที่ผมพูดเนี่ยผิดตรงไหน
่
นะ
เรื่องจริงเรื่องจริง
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปอะไรมากมายหรอกนะครับ
ค่ะ
คือท่าน อยากเห็นบ้านเมืองสงบเนี่ยก็ไม่ต้องไปรณรงค์อะไรทุกฝ่ายก็ฟังศาลเดือนเดียวเองเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปเป็นห่วงศาลว่าจะมีภาระเยอะนะครับที่บอกว่าเนี่ย พลเอกประยุทธ์ลาออกจะได้ไม่ต้องเป็นภาระของศาลรัฐธรรมนูญ
<laughs> เป็นห่วงแทนศาลด้วย
ไม่ต้องไปห่วงครับเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถูกสร้างขึ้นมา
ค่ะ
มีหน้าที่แก้ปัญหาเรื่องนี้
ค่ะ
โดยเฉพาะ
ค่ะ
เพื่ออะไรเพื่อจะได้ไม่ต้องให้บรรดาผู้รู้กูรูทั้งหลายรู้จริงบ้างรู้ไม่จริงบ้างมาเถียงกันพอเถียงกันเอาชนะกันไม่ได้ก็ยกพวกมาตีกัน
อืม
และไปปลุกปั่นชาวบ้านให้ออกมาตีกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญไม่ต้องเป็นห่วงว่าศาลจะมีภาระอีกเดือนเดียวเองนะครับเดี๋ยวท่านก็ได้หานายกแล้วถ้าสมมุติว่าศาลบอกว่าหมด
ค่ะ
เวลาแล้ว
ใช่ ใช่
เดือนเดียวรอไม่ได้เหรอแล้วศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ประชาชนเนี่ยลงทุนไป
ค่ะ
คุณไปสู่ราชการเห็นไหมจากนั้นน่ะแจ้งวัฒนะตึกใหญ่โตเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยต้องใช้งานให้คุ้มนะ
ไม่ต้องห่วงท่านหรอกค่ะ
ไม่ต้องห่วงท่านนะครับ
ค่ะทุกฝ่ายก็จะต้อง
ที ไอ้เรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งยังมีคนไปร้องนั่นน่ะเป็นห่วงเรื่องนั้นดีกว่าใช่ไหม
<laughs> ค่ะคือศาลท่านก็ทำหน้าที่ของท่านไปทุกฝ่ายทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุด